ชมตรงนั้นก็เรียนเชิญนะครับ ขอความกรุณาว่าในระหว่างที่ชมนะครับ ขอให้ท่านชม ชมด้วยความสุภาพ ถ้าหากเกิดข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามได้ แต่จะต้องไม่กระทำการอันเป็นการขัดขวางการนับคะแนน เพราะการนับคะแนนจะต้องกระทำ เปิดก่อน เจอแล้วว่ามี
ดีเห็นชอบ ดีไม่เห็นชอบ
ชื่อแล้วก็ต้องระบุเหตุผลของการเสียสั้นๆ
ดี ห้าศูนย์หนึ่ง
ว่าเสียเพราะอะไร
เสีย กาสอง
เสียทำเครื่องหมายพรรคการเมือง
ดี ไม่แสดงความคิดเห็น ดีไม่เห็นชอบ
หนึ่ง
ดีไม่แสดงความคิดเห็น
ทำเครื่องหมายไม่มีพรรคการเมือง
ดี ไม่เห็นชอบ เสีย ตามเครื่องหมายเกิน
ไม่เลือกบัญชีพรรค ดี ห้าศูนย์หนึ่ง
ตรงนี้ใส่ให้ดังๆ
บัตรเสียทำเครื่องหมายไม่ทำเครื่องหมายกากบาท
เสีย การเครื่องหมายไม่มีพรรคการเมือง
ดีเห็นชอบ ดี เห็นชอบ
ดีห้าศูนย์หนึ่ง
ดีไม่เห็นชอบ
ดีห้าศูนย์หนึ่ง
ดี ไม่เห็นชอบ ดีเห็นชอบ
เสียทำเครื่องหมายช่องไม่มีพรรคการเมือง
ดีเห็นชอบ ดี ไม่แสดงความคิดเห็น
เมื่อสักครู่อาจารย์พูดไปหรือยัง สมมติว่าผมได้บัตรจากฝ่ายพี่นะครับ ตัวเนี้ย เสีย ทำเครื่องหมายเกินกว่าจำนวนผู้สมัครนะครับ แล้วก็หันมาแล้วก็เซ็นนะครับ